ส่งข้อความความในใจของเขาลงในทวิตเตอร์ครับผมจะอ่านข้อความในทวิตเตอร์ของเขาให้ฟัง เขาบอกว่าเพลง จากที่เคยคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันลมๆแต่พรุ่งนี้มันคือความจริงและนี่คือเจ้าของประโยคเหล่านี้ขอเสียงปรบมือดังๆกับ โดม เวลเซีย
ยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแค่คิดถึงด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ต้องรอให้ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา จะถ่ายดูกันยังว่างอยู่ไหม ให้แลกด้วยสิ่งใด จะทำเพื่อพบเธอ
ทำให้เกิดแนวเพลงที่หลากหลายมากในในในอัลบั้มชุดนี้
ใช่ครับผม ครับผม
อ่ามีอะไรบ้างในโดม
ก็จริงๆอัลบั้มจะเป็น Variety Pop ครับผมซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานคือเป็นเพลง Pop อาร์ แอนด์ บี แต่ว่ามีการผสานในดนตรีเข้าไปบ้าง
ครับผมโอเคและในความฝันโดมนะ Dome Dream นะครับได้ชักชวนคนมาร่วมแชร์ความฝันกันด้วย
ใช่ครับผม
นะ
ไม่มีใครที่รัก ไม่รู้ว่าคิดอะไรส่งกันมาให้ที ขอให้รอกันไปยังไม่มีก็พอ รู้ว่าไม่ใช่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนบอกลาคนเดียวต้องเหงาคนเดียวอย่างนี้ยังไงอยากอยู่ใน คนได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีจะอยู่ในคนได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารักไม่คนในหัวใจ คนที่ยังคอยฉัน ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เราอยู่ในบ้านเดอะสตาร์กันเนาะเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมานานมากๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาก็ยังคอยดูแลทุกๆคนนะครับ พี่ๆน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนเนี่ยด้วยความรักจริงๆนะครับ ขอให้ฉันอยู่ได้ไหมอย่าเพิ่งใจ จะคอยมองตรงนี้ ไม่ให้รบกวนใจของเธอ อยู่แบบไหนก็แล้วและขอให้เธอ ได้โปรดเชื่อใจ หากวันใดที่ใจเธอมืดมนอย่ากังวลจะมีใคร หากไม่มีมากไป ให้โอกาสฉัน ดูแล
ขออนุญาตผมอย่าโดนนะว่าเชื่อเราสักที คุณเล่นครับผมถามพี่ท่านหน่อยนะว่าวันแรกที่เห็นโดม เห็นตอนแรกพี่รู้สึกไงเห็นตอนแรกปั๊บ
คือคือพี่ชอบเลยนะเพราะว่าเสียงเสียงเขาอ่ะมันมันมีเสน่ห์ นะไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นเสียงที่มีมีพลังนะแล้วบทแบบคือรีดอารมณ์ของเพลงออกมาคือเพลงจะเป็นเพลงสนุกเพลงเศร้าหรือเพลง ในไม่ไม่ในในแง่อารมณ์ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะรีดมันออกมาได้แบบ
สวัสดีค่ะน้องโดมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ๊ะ
นี
มีอยู่ในมือด้วย
่ รอดแล้ว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
ค่ะแต่ว่าเป็นเหมือนแรงเงาป่ะคะมีฝาแฝดเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> ใส่ชุดเดียวกัน
ค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้ดีใจไหมเปิดอัลบั้มแล้ว
ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ
คือ อย่างที่บอกว่ารอคอยวันนี้มานานมากๆจริงๆครับ แล้วก็เด็กๆเราเคยแอบฝันแอบคิดเล็กๆตามภาษาเด็กๆอะครับว่าอยากจะมีอัลบั้มแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเป็นจริง
ค่ะ
แล้วก็มันดีกว่าที่คิดไปเยอะมากๆครับ
ค่ะเมื่อคืนทวิตเตอร์ด้วยเนาะฟังแล้วแบบ ใครที่มีความฝันต้องทำตามพี่ Dom ไม่ได้เนาะ
ครับผมทำตามเลยครับไม่อย่ายอมแพ้ครับอย่าท้อทำไปเลยครับ
ค่ะคิดไหมคะว่าวันหนึ่งนี้จะมีเป็นของตัวเองแบบนี้ได้อ่ะ
แอบคิดครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเป็นจริงได้ได้แบบสมบูรณ์ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
วันนี้ครอบครัวมาให้กำลังใจด้วย
ใช่มาครบเลยคุณพ่อคุณแม่น้องชายอะไรอย่างเงี้ยญาติมา
อืมค่ะหายเหนื่อยเลยไหมคะที่รอกันมาตลอด
ครับ เหนื่อยหายเหนื่อยมากคือเอ่อสองสามเดือนที่ผ่านมาผมก็แบบอัดเพลงแก้อัดแก้อัดแก้เรื่อยๆคืออยากให้มันออกมาดีที่สุดจนวันนี้มันเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีใจครับดีใจมาก
ซึ่งวันนี้ก็ได้มาโชว์ซิงเกิลใหม่ด้วยขออนุญาตห่วงใยเป็นไงบ้างคะเพลงนี้
ครับผม โหเพลงนี้ก็เท่าที่ปล่อยมาก็เมื่อกี้ได้ยินแบบคนร้องตามแล้วรู้สึกดีใจครับดีใจมากๆที่เอ่อยังคงให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนมาเรื่อยๆจริงๆไม่ขาดสายเลยขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณมาก
ค่ะเมื่อวานได้แอบไปกองถ่ายมาโอ้โห
ๆโอ้โห
featuring กันน่าดู
featuring เลย
พี่นิวพี่นิวกับน้องไอ
พี่นิวชัยพลแล้วก็พี่ไอซ์พิชยาครับผม
เป็นไงบ้างคะได้ได้ไปแอบแวะไปกองถ่ายแล้ว
ไปแล้วครับไปไปถ่าย lip sync มาแล้วก็ไปแวะคุยกับพี่ๆเขามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนเลยคือผมเองได้ดูผลงานแล้วก็ปลื้ม
เออ
ทั้งหนังทั้งสองเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจันดาราหรือว่าไอเอ่อไอเอทีเอ็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบทั้งสองคนมาร่วมร่วมงานให้กับผมด้วยขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อืมค่ะมีฉากจูบกันด้วยนะ
เหรอครับ
จริง
ผมไม่เห็นต้องรอดูแล้วกันวันที่ยี่สิบสองตุลาคมครับ
ค่ะนะคะงานอย่างอื่นล่ะคะบางคนมองว่าแบบโอ๊ย Dom จะได้เล่นละครเล่นหนังกับเขาบ้างไหม
อ๋อตอนนี้ยังตอนนี้เป็นเรียนการแสดงตอนนี้กำลังเรียนกับหม่อมน้อยแบบเข้มข้นเลยครับผมซึ่งหม่อมก็บอกว่าโอเคเรียนไปก่อนดีกว่าค่อยๆค่อยๆเติมทักษะไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะคิดฝันถึงวันหนึ่งจะได้มีแบบละครกับเขาเล่นสักเรื่องไหมคะ
จริงๆจริงๆอยากเล่นครับอยากเล่นแต่ว่ามันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอกาสมากกว่าผมว่าทุกวันนี้ก็แบบว่าเออแล้วแต่โอกาสเลยถ้าเกิดได้โอกาสมาผมคว้าไว้แน่ครับผม
ค่ะอยากเล่นบทอะไรคะเผื่อพี่บอยได้ดูอยู่
เอาเป็น เอาเป็นตัวแบบ โจ๊กๆก็ได้ครับ
อ๋อเหรอคะ
เอาแบบขำๆเพราะว่าด้วย character มั้งครับเป็นเด็กแบบว่า นึกไปถึงพี่แจ็คแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ เนาะก็ว่ากันไปอนาคตเนาะ
<laughs> ครับผมอนาคตครับ
อืมค่ะวันนี้อยากจะบอกขอบคุณใครเป็นพิเศษคะกับวัน Dome Dream วันนี้
เออขอบคุณเยอะเลยนะครับขอบคุณ
อ่าได้ค่ะ
ตั้งแต่พี่บอยเลยครับพี่บอยเลยแล้วก็ที่ให้ให้โอกาสที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วแต่ละคนอยากได้แล้ววันหนึ่งมาเป็นผมที่ได้รับมันนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยทั้งใน
ค่ะ
Exact Scenario Grammy ทุกคนเอ่อให้อะไรผมมากเยอะจริงๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ The Star แปดที่วันนี้มาให้กำลังใจกันขอบคุณครอบครัวแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆคนที่สนับสนุนผมมาตลอดขอบคุณมากๆครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมรัก Dom ฝากด้วยเนาะอัลบั้มวางแผงแล้ววันไหนเอ่ย
ใช่วางแผงแล้วครับก็วางแผงเรียบร้อยแล้วครับอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ดี วี ดี คาราโอเกะจะตามมาวันที่สามสิบตุลาคมครับ
ค่ะ
อ่า
พี่ Dom ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่แจ็คขอบคุณมาก